แมวเหมียว แมวเหมียวรับพัสดุให้หลวงปู่แล้วลูก หลวงปู่ไปภารกิจด้านนอกกลับมา น้องเหมียวรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่แล้ว เป็นอะไร ลองแกะดูเนาะ ลองแกะดูลูกนะ คราวนี้วันพระหลวงปู่ไปร่วมคณะสงฆ์อำเภอแจ้ห่ม ลงวงพระอุโบสถและปาฏิโมกข์กลับมาแล้วก็มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่ น้องๆ เหมียวรอรับไว้ให้เนาะ เป็นพัสดุหนึ่งห่อครับ ครับ แกะถุงแกะห่อมาแล้วเนาะ เป็นกระดาษรองซับสำหรับน้องๆ เหมียว หลวงปู่ไปภารกิจด้านนอกกลับมา มีพัสดุมาน้องเหมียวรอรับไว้ให้ครับ แกะมาแล้วเป็นกระดาษรองซับสำหรับน้องเหมียวไว้สำหรับใช้อึใช้ถ่าย โดยเฉพาะน้องเหมียวที่อยู่ในกรงคือน้องส้มลิ้มเนาะ น้องส้มลิ้มเป็นโรคลำไส้อักเสบ ก็จะขับถ่ายบ่อย ขับถ่ายบ่อย ฉี่ด้วย อึด้วยเนาะ เขากินน้ำเก่ง กินน้ำบ่อย แล้วก็ขับถ่ายบ่อย ถ่ายก็ยังเหลวอยู่ ก็มีดีขึ้นมาบ้างแล้ว ไม่เป็นน้ำเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุ ซึ่งส่งมาจากคุณโยมแม่น้องเจเจ ซึ่งโยมแม่น้องเจเจได้แจ้งว่าจะได้จัดส่งกระดาษซับมาให้น้องๆ เหมียว เพิ่มเติมจากทุกครั้งที่ครั้งก่อนที่ส่งมาแล้ว ก็นี้ก็ส่งมาเพิ่มอีกเนาะ ก็ส่งมาให้น้องๆ เหมียวเป็นระยะระยะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมแม่น้องเจเจ พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 น้องเล็ก น้องเล็กสี่สี น้องเทา เทาขาว น้องเล็กสี่สีหางกวัก เล็กสี่สีหางยาวอยู่ด้วยกันตรงนี้เนาะ <laughs> เฝ้ารอรับพัสดุให้หลวงปู่ อันนี้ก็มีอีกสองเหมียว นี่ลายหางขอด กับน้องส้มขาว ส้มขาว ด้านนี้อีกหลายเหมียวเลย น้องๆ เล็กๆ น้องส้ม น้องทองขาว ทองขาว ส้มขาว น้องทอง ทองหางยาว ทองหางกวัก พี่ๆ อยู่กันตรงนี้หมดเลยเนาะ วันนี้งานสร้างบ้าน บ้านน้องเหมียวไม่ได้ทำต่อเนื่องเนาะ เพราะหลวงปู่ไปภารกิจด้านนอกกลับมาก็ วันนี้ก็ ใกล้จะค่ำแล้วหมดเวลาทำงานแล้วเนาะครับแต่ ก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกพรุ่งนี้มีงานตักบุญตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโวโรหณะต้องไปอีกเนาะครับก็ ขอนำคลิปนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ